สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการทำไฟส่องเท้า รถ MG ZS นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการทำทำอย่างไร นะครับ ชิบ นะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องเปิดเกะตัวนี้นะครับ เพื่อจะต่อสายไฟ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะกันนะครับ ก็วิธีการถอดก็ไม่ยากนะครับ ก็จะเห็น ปุ่มตรงนี้นะครับ เราต้องใช้ไขควงนะครับ ในการถอด นะครับ มีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้อีกหนึ่งฝั่ง นะครับ เราก็จะใช้ไขควง ตัวนี้นะครับ หมุน เพื่อจะถอด นะครับ หมุนไป มันจะมีแบบ เสียงดังแกรกนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้หลุดแล้ว โอเคครับ หลังจากถอดมาปุ๊บนะครับเราก็จะมาเชื่อมต่อ สายไฟนะครับ อันนี้ผมทำไว้แล้ว นะครับ ผมจะใช้ มีจะมีฟิวส์อยู่ด้านล่าง นะครับ มีฟิวส์ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างเราก็จะมาเสียบ เสียบเข้ากับฟิวส์นะครับ แล้วก็ ต่อสายสำหรับเสียบช่อง อะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าช่องประจุไฟเอา นะครับ ผมก็เดินสายเก็บไว้แล้วก็มาต่อ สายดินนะครับ ติดพ่วงกันไว้นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับการซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ลงไว้ให้นะครับ ก็หาซื้อได้ทาง ลาซาด้า ครับ ไม่ยาก นะครับ แต่จากนั้นผมก็จะเดินสาย นะครับ เดินสายไฟไป เดี๋ยวเรามาดูเดินสายกันนะครับ ครับ การเดินสายก็ไม่ยากนะครับ เนี่ยให้ผมเดิน ไปแล้วนะครับ เนี่ยจะเป็นไฟ นะครับ LED ที่เป็นแบบเส้น นะครับ อันนี้ผมเดินมาแล้ว แล้วก็อีกอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ผมก็จะลอดไปอยู่ใต้นี้นะครับ เอาสายไฟลอดไปฝั่งนี้ นะครับ ก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะอยู่ใต้ท้อง คนนั่ง นะครับ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นหลอดไฟนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นเบาะคนนั่ง ด้านข้างคนขับนะครับ นะครับ เดี๋ยว ส่วนฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของคน ขับ นะครับเนี่ยครับ ผมก็จะ ใส่ไว้แล้วนะครับเนี่ยเป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็ของฝั่ง ฝั่งคนนั่ง อันนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกัน นะครับ ก็จะติดไว้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงคาน นะครับ ที่ ผมชี้ให้ดู นะครับนี่นะครับ จะเป็นคานตรงนี้ นะครับ ไว้ใต้เบาะคนนั่ง เอ้ยคนขับนะครับ มีสองฝั่ง นะครับ ก็จะติดทั้งใต้เท้า กับใต้เท้าของคนผู้โดยสารนะครับสองฝั่งเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟ นะครับ ติด นะครับ เลยนะครับ นี่คือฝั่งทาง ผู้ขับผู้ขับขี่นะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นไฟ ทางฝั่ง ผู้โดยสาร ตอนหลังของผู้ขับขี่นะครับ นี่นะครับก็จะเห็น นะครับปึ๊บ นี่นะครับ ไฟส่องเท้าสวยๆ นะครับ อันนี้ตัวนี้ สามารถปรับสีได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็น อันนี้มันยังสว่างอยู่ นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัด นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งผู้โดยสาร ข้างคนขับนะครับ ก็จะสวยงาม นะครับ อย่างที่บอกผมบอกว่าสามารถปรับสีได้นะครับ โดยใช้ รีโมท ตัวนี้นะครับในการปรับสี นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ นี่นะครับเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ผมก็จะซ่อนไว้อยู่ตรงนี้ ใต้พวงมาลัย นะครับ เดี๋ยวผมลองลองเปลี่ยนสีดู นะครับ นี่สามารถเปิดปิดได้ นะครับปึ๊บเนี่ยนะครับ ปิดแล้วนี่ผมเปิด นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นสีแดงดูนะครับ ไฟก็จะเป็นสีแดง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตอนกลางคืนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวผมมา ทำให้ดูตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นกลางคืนนะครับ ครับ ก็ไฟก็จะติดด้านล่าง นะครับสองฝั่ง ปึ๊บนี่นะครับ ก็จะสว่างมาก ครับ ด้านหลังนะครับปึ๊บ นี่ครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ เปลี่ยนสีได้ด้วย นะครับ สีแดง สีเขียว นะครับ สีเหลือง นะครับแล้วก็เป็นแบบ กระพริบได้ นะครับ นี่แบบกระพริบแบบช้านะครับ มีคลิปตามเสียงเพลงได้นะครับผม นี่ครับ เป็นดิสโก้ได้ด้วย นี่ครับสวยมาก นะครับ ครับ สวยงามมาก ครับ